มันต้องเป็นแบบว่าเบอร์เบอร์ของเสื้ออันนี้พี่โจโจ้อาจจะแบบเบอร์ของเสื้อป่าวะตัวละครสแลมดังอะไรอย่างงี้ป่ะ
หนึ่งจุดสี่ ไมล์
อะไรอ่ะ
สิ่งนี้มีชื่อเรียกสามพยางค์
I don't know
ครับพี่เจนนะครับอายุยี่สิบสี่ครับ
ชื่อแก้มค่ะอายุยี่สิบสองค่ะ
ชื่อเต้ยครับอายุยี่สิบห้าปีครับ
ค่ะชื่อลุงค่ะอายุสามสิบค่ะ
โจโจ้ค่ะอายุยี่สิบสี่ค่ะ
เกมครับอายุยี่สิบแปดครับ
ไปข้อสี่พร้อมนะครับ
ลูกเจี๊ยบไข่ลูกเจี๊ยบ
กูเดทามะ
ตอบเลยไหม
อะไรอ่ะ
ทามากอต
เอ้ยคิดเหมือนกันเลยทามากอต
คือคิดว่ามันจะเป็นไอ้นี่ป่ะวะเขาเรียกอะไรทามากอตป่ะ
อุ้ยทามากอจิ
เอออ่ะตอบเลยแล้วกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขว
ก็ตอบไปเลยที
อ่ะกูตอบละ ทามากอต
อ่ะตอบทามากอตถูกนะแน่ใจนะถูกต้องครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ทำไมรู้อ่ะก็มันเป็นเกมเลี้ยงสัตว์ไง
ได้รู้แค่ว่าไอ้ตอนนั้นเราเคยมี
มันต้องฟักไข่ออกมา
เออเห็นไหมไข่ปั๊กออกมา
อันนี้มันเป็นของเล่นในไทยไหมผมถามก่อนเพราะว่าเผื่อเผื่อมันถ้ามันเป็นในไทยมันจะยากสำหรับผมไงเพราะผมโตเติบ
หมดเวลาพี่พี อ่ะหมดเวลาไป
ไม่ต่อให้มันไม่หมดมันก็ตอบไม่ได้
ไปดิ
ไป
จริงๆให้ผมปิดตาเลยแล้วก็เอาน้ำมันรูปเลยก็ได้
จริงอุ้ยไอ้นี่ป้าพวกแบบไอ้หมุนหมุนอะที่แบบเอาไว้
อ่ะต่อเลยครับพี่ลุง ก็พี่ลุงเรา
ไอ้ที่มันหมุนหมุนเอาไว้หมุนหมุนเล่นอะที่แบบแล้วก็ได้ของข้างในออกมา
ไอ้ตู้กาชาปอง
เออพวกกาชาปองอะไรอย่างนั้นป่ะ
แต่ว่าเป็นของยุคแต่ก่อนใช่ไหมที่หยอดเหรียญห้าแล้วหมุน
เอ้ยแต่อันนี้
แต่มันมีปุ่มไงคำใบ้ต่อไป
หรือว่าเป็นเป็นไอเนี่ยที่มันเอาไว้แบบหนีบอะ หนีบไอ้ตู้หนีบอะตู้หนีบตุ๊กตาอะไรพวกนั้นอะ
อ๋อเออว่ะมีโอกาสนะพี่ลุงว่ามีปุ่มกด
ปุ่มอยู่นะหมดเวลาไปคำใบ้ที่สามครับ
มือน้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าห้า
ก็สามหรือเปล่าสามคือไอ้นี่ไงก็มันน้อยกว่าห้าไงก็ไอตัวไอตัวที่จับอะมันมีแค่สาม
อ๋อมีสามสามแง่งไม่ถ้าในนี้ตอบไม่ได้มีที่มาให้จับด้วยป่ะครับ
มีมีของจริงให้ด้วย
มีของจริง
แต่ว่าแต่ว่าตอนจับอะก็คือไม่ได้คะแนนแล้วนะอ่ะหมดเวลาเฉลยเลยนะก็คือ
ดิจิไว้เหรอ
ทามากอจิก็คือดิจิไว้
ทามากอจิสัตว์เลี้ยงดิจิตอลซึ่งฮิตเป็นพลุแตกในยุค เก้าสิบ ที่หลายคนต้องเคยได้ยินชื่ออย่างแน่นอนตัวทามากอตมากับตัวเครื่องทรงรูปไข่พร้อมจอ แอล ซี ดี ที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในนั้นนะครับโดยเราก็จะรับบทเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงทำหน้าที่ดูแลน้องในทุกๆอย่างเลยครับให้น้องมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง healthy นั่นเองครับ
ต่อไปข้อที่ห้านะครับมาคำใบ้แรกจัดไป
A หนึ่งจุดสี่สี่
เอ สี่
ฮิตมากสมัยก่อน
อะไรวะ
ฮิตมากตลอด
หนึ่งจุดสี่ไมล์
ฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์
อะไรอ่ะ
กำลังคิดว่า หนึ่งจุดสี่สี่ นั่นคือความเร็ว เรามีอะไรไหม
ไม่
อ่ะแก้มคิดว่าอะไรเห็น A แล้วก็ หนึ่งจุดสี่สี่
ที่แรกคิดว่าความชัด
ฮะ
ความชัดของวิดีโอนึกออกมั้ย
คือเอาจริงนะถ้าพูดตรงๆนะ ไม่รู้แต่ทุกคนบอกว่าพี่เกมก็จะตอบได้ไอ้นี่ปะวะมันคืออินเทอร์เน็ตยุคยุคแรกปะโมเด็มอะไรเงี้ย
เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขมันก็ไม่ใช่ของเล่นนี่ใช่ปะของเล่นใช่ปะ
มันเป็นเทคโนโลยี
อ๋อเทคโนโลยีแต่เครื่องคิดเลขมันเดี๋ยวก่อนมันก็ใช้กันทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว
อาจจะเครื่องคิดเลขยุคเก่าหรือเปล่าขออนุญาตดู
เฮ้ย
เอาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้
เป็นโมเด็มยุคแรก
เป็นโมเด็มยุคแรกผิดครับ
คำใบ้เพิ่ม
โอเค
คะแนนหายนะ
จะตอบไหมล่ะเนี่ย
อ่าตอบคำใบ้ที่สองไปอันนี้ยากมากบอกเลยข้อนี้ยากมีเสียงนี้เสียงอันสุดท้าย
ไฟแช็ก
มันเหมือนแบบอะไรสักอย่างก็เข้าไป
เกาะเข้าไปด้วย
สายเลน
เออใช่พี่ว่าอาจจะใช่ตอนที่มัน <laughs> เริ่มออกทะเลแล้ว <laughs> ตอนเพราะว่ามันจะเป็นหัวตอนนี้ใช่ไหมเนาะเสียบ
ใช่
ปะ
มันคือเสียงนั้น
ใช่ใช่เพราะกูยังอยู่กับโมเด็มอยู่
กลับมาดูคำใบ้หนึ่งดี
ๆพิมพ์ดีดอะผมว่า
รอ A กับ หนึ่งจุดสี่สี่
ก็กดได้ไงพี่ A แล้วก็ หนึ่งจุดสี่สี่ เออแต่มันต้องมีความหมายด้วยเนาะใช่ป่ะ
หรือเราก็ตอบตอบไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้เสียงมันพิมพ์ดีด
พิมพ์ดีดไม่น่าเทคโนโลยีนะพี่ลุง
ก็เทคโนโลยีสมัยนู้นไง
อ่ะเหลือสิบวิครับไม่งั้นไปคำใบ้ต่อไปแล้ว
หรืออาจจะไม่
ยี่สิบวิตอบว่า
อาสายแลนไปสายแลน
สายแลนครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ไฟแช็กเมื่อก่อน
หนึ่งจุดสี่สี่ ในการจูด
เออเออเออทำไมต่อไปไป
A คือออยป่ะไม่ใช่นั่นมันตัว O
O เนาะ
ไปต่อละคำใบ้ที่สามไปโอ้ยคำใบ้ที่สามมีสนุกกับตัวนี้ปิกาจูอ่า
ไม่เกี่ยวกับพิมพ์ดีดเลย
มีสนุกเป็นเกมนะกับโปเกมอนก็คือ
อ่าอ่าเคยเล่นเคย
เล่นไหม
เคย
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยจะจะคำใบ้นี้จริงป่าวะ
หนูเคยเล่นอันนั้น
ทำไมต้อง หนึ่งจุดสี่สี่ วะ
A หนึ่งจุดสี่สี่ เนี่ยผมว่าต้องเป็นอาจจะต้องเป็นเวลาหรือเปล่าเวลาของเกมที่แบบเล่นได้หนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิอะไรเงี้ย
ใบ้ให้อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
แผ่นดิส
ดูได้ไงครับทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ไอ้ที่เล่นตรงนี้มันแก๊กๆไง
แก๊กๆอะไรวะ
ที่เล่นที่เล่น spacebar
floppy disk
floppy disk
อืม
อ๋อเอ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 อเสียงเสียบเข้าไปป่ะ floppy disk
เปิดโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะเปิดแบบให้เปิดรูปให้ดู
อ่ะลองเอามา relate กันอันนี้ใช่ไหมแล้วก็เสียงตะกี้
ใช่
แล้วก็ A หนึ่งจุดสี่สี่อ่าลองนึกดูว่ามัน relate ยังไงกัน
เนี่ยไม่เคยเล่นหรอ
ตอบครับแผ่นดิส
ตอบคืออันนี้นะ
ตอบแผ่นดิสอันนี้ถูกต้องครับเก่งมาก
รู้ได้ไงวะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องเก่งมากเก่งมาก
ประกอบกันดูลองประกอบกันดูไปแก้เด็กเด็กตอบได้
ถ้างั้นเอาเด็กคนนั้นมา
เสียงของการสไลด์ แบบ มันสไลด์แล้วเสียงประมาณเนี้ย
ไม่ตอบเลยครับ
โอเคเฉลยนะ
ครับ
อะไรอ่ะ
ก็คือ floppy disk นะครับ
ทันแต่แบบ
ผมไม่ได้ใช้
เกม
ผมไม่เคยใช้
ที่บ้านอ่ะ มันเฉพาะมากเลยนะ
เฉลยคำใบ้แรกนะก็คือตัว A ก็คือ drive A ไว้ในคอมพิวเตอร์และความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ เมกะไบต์ เท่านั้น
เราก็ หนึ่งจุดสี่สี่ ไมล์เป็นไงล่ะ
คำใบ้ที่สองก็คือเสียงดีดแผ่นบนแผ่นดิสแหละคำใบ้ที่สามก็คือในเนี้ยมันสามารถ เซฟเกมได้เหมือนกัน
ก่อนจะเข้ายุค Flash Drive เอส ดี card ก็จะมี floppy disk นี่แหละครับที่เป็นตัวบันทึกข้อมูลใช้งานกันทุกภาคส่วนโดยมาพร้อมแผ่นพลาสติกสีดำหน้าตาเขาจะเป็นแบนบรรจุแผ่นแม่เหล็กอยู่ข้างในก็ใช้งานกันค่อนข้างเยอะในช่วงยุค แปดสิบ ไปจนถึงยุค เก้าสิบ ก็ใครเป็นเด็กในยุคนั้นก็จะรู้ดีครับก็จะใช้ในวิชาคอมพิวเตอร์โดยเน้นเป็นการเซฟเกมกลับมาเล่นที่บ้านเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับ
ข้อที่หกนะครับป้ายคำใบ้แรก
ฟูฟู เนี่ย
คิดออกแต่หมาล่าเลยอ่ะ
อันนี้ยาก
หิวแล้ว
แต่ว่าเป็นยุคนู้นเนาะลุงหมาล่ายุคนู้น
โอ้ยหิวเลยอ่ะฟูฟูดีดี
ฟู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 
Mana na ovuvu evun evun enye tu enwe evun ugbem ugbem osas.
อ่าเพลงที่เกี่ยวข้อง
มีเพลงด้วย
มีเพลงด้วยแต่ก่อนฮิตมากจนจนมีเพลงด้วยซ้ำอ่า
อันนี้ผมปิดไว้ก่อนเนี่ยเพื่อแบบเดี๋ยวไปบังความคิดพี่ลุง
เพลงมีแค่นั้น
มีอีกกดให้ฟังก็รู้สิ เอ บี normal ป่ะ
โอ๊ย
จริงๆคือถ้าพี่บอสเล่นเล่นจนจบอ่ะ ก็ต้องตอบไม่ได้
ไม่รู้จัก
ไทยประกันชีวิต
คุณเคยถามตัวเองไหม
ไม่เกี่ยว
คำใบ้ที่สองหมดเวลา
คำใบ้ที่สามเลย
ก่อนที่จะไปคำใบ้ที่สามอยากรู้ว่าเด็กอะตอบได้ไหมข้อเมื่อกี้
ได้
อ่าโอเคไม่ได้มีกำลังใจเลยก็ที่ผ่านมาเขาก็ตอบได้ตลอดนะพี่ลุง
คำใบ้ที่สามคืออันนี้
มันเป็นคีย์ลัดอีโมจิมาก่อนอะมันเกี่ยวอะไรกับเพลงวะ
ฟูฟูดีดี
ผมว่าข้อนี้พี่ลุงตอบได้
ได้ได้
เพราะว่าพี่ลุงเป็นแบบกราฟิกไงอาจจะรู้
เกี่ยวไหม
ไม่ต้องถ้าถ้าพื้นเพมันอยู่ในไทยอย่างเงี้ยมันจะยากสำหรับคนสองคน
จริง
เพราะว่าพี่ลุงก็จากเกาหลีไง
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เอ็ม เอส เอ็น
มันคือมันคืออีโมจิสำหรับแชทซึ่งในตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอีโมจิให้จิ้มโดยตรง
เออมันมันต้องพิมพ์แบบเป็นคีย์ลัดอะ
คิดว่าอะไรครับจากที่ฟังแล้วก็มาประกอบกันกับคำใบ้
อืม
อ่ามีเพลงตะกี้ดีดี
ดี
อ่าแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นอีโมจิ
แล้วก็มีฟูฟูๆพี่ลุงลองตอบให้หน่อยครับ
หน้าต่าง
แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษไทยเวลา F U F U D
อ่าตอบเลย
ไม่คุ้นชื่อ
เอ็ม เอส เอ็น เปล่า
เออไอ้นั่นอ่ะ
เอ็ม เอส เอ็น ตอบเลย
อ่ะตอบเลยใช่ไหม
เออ
ตอบเลย เอ็ม เอส เอ็น เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เก่งมาก
เฮ้ย
ทำไมทำไมขอขอขอรู้หน่อย
ก็เพราะว่ามันเป็นแอปแรกที่หนูเล่นเสร็จแล้วแม่ก็ชอบพิมพ์กันว่า F U F U ลืมเปลี่ยนภาษาดี
เออได้
เอ็ม เอส เอ็น นะเพลง
อ่ะ เอ็ม เอส เอ็น แล้วกัน
เอ็ม เอส เอ็น
เอ็ม เอส เอ็น เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้าเก่งมากเก่งมากถูกต้องครับ
เฮ้ยถูกเฉยอะไร
ช็อกอ่ะช็อกอยู่เพลงเมื่อกี้รู้จักไหมรู้จักเหรอ
ไม่เลย
ไอเฟย์ฟางแก้วอ่ะ
รู้จักเฟย์ฟางแก้วไหม
รู้จักเฟย์ฟางแก้วแต่ว่าไม่รู้จัก
เพลงนี้ดังสุดเลยนะ
อ๋อมันฮ่าฮ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่เพลงนี้เหรอ
เพลงนี้แหละ
เฉลยนะครับ เอ็ม เอส เอ็น นะครับก็คือช่องทางการติดต่อที่มาแรงมากๆในยุค เก้าสิบ ก็เป็นโปรแกรมแชทจาก Microsoft ที่สามารถส่งไฟล์ ส่งข้อความ สามารถโทรผ่านเสียงและวิดีโอคอลได้ภายในโปรแกรมเดียว ฮิตจนมีเพลงของตัวเองครับ กลายเป็นกิจวัตรหลักของหลายคนหลังเลิกเรียนที่จะรีบกลับบ้านไปออนเอ็มนั่นเองครับ
พร้อมนะ ไป
มันต้องเป็นแบบว่าเบอร์เบอร์ของเสื้ออันนี้พี่โจโจ้อาจจะแบบเบอร์ของเสื้อป่าวะตัวละครสแลมดังอะไรอย่างงี้เปล่าเบอร์ที่มันติดฝากระโปรงรถ
two two สองจริงๆครับไม่นี้ไม่ควรมีเนาะพี่ลุงเพราะว่าไม่ไม่รู้อะไรเลย
ใช้บ่อยๆอันนี้เป็นของจับต้องได้
ของจับของอีก
นึกว่าเขาอาจจะมีมือหนึ่งอย่างเงี้ยพี่ลุงถือกระเป๋า
หวยแน่นอน
ลอตเตอรี่
กำลังคิดว่าเป็นบิงโกป่ะ
เกี่ยวอะไรกับบิงโก
ไม่รู้มันเกี่ยวกับตัวเลข
นะโจโจ้ตอบเลยโทรศัพท์บ้าน
โทรศัพท์บ้าน
เป็นคำตอบที่ผิดครับบอกเลยว่ามาถูกทางแล้ว
เฮ้ย
เอาคำใบ้เหอะมันไม่มี
คำใบ้
คือมันไม่มีอะไรที่แบบว่าเราจะตอบได้อะ
คำใบ้นี้ผมจะไม่นั่นเลยเผื่อพี่ลุงจะมีเฮ้ย
ยู บี ซี เอ็ม ที วี ไอ ที วี ที โอ ที คุณสองนึกถึงอะไร
อ่ะเบอร์โทรศัพท์บ้านถูกเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราติด ยู บี ซี เนี่ยก็เชื่อมกับโทรศัพท์บ้านด้วย
ที โอ ที มันคือแบบไว้ได้นั่นน่ะ
ล้ำลึกล้ำลึก
ยู บี ซี
ยู บี ซี
เอ็ม ที วี ศูนย์สอง
ไอ ที วี ที โอ ที
มันต้องเป็นช่องการ์ตูนแน่เลยอะ
ศูนย์สองพี่มันไม่ใช่ช่องการ์ตูนนะแต่ว่า
อ่ะแล้วมี อี ที ซี เกี่ยวข้องด้วย
อะไรนะ
อี ที ซี
อี ที ซี ก็เกี่ยวข้อง
อี ที ซี
อี ที ซี คืออะไร เอ็กเซเทรา ศูนย์สองแล้วมันโทรศัพท์บ้านเน็ตอินเทอร์เน็ต
อ่ะอินเทอร์เน็ตบ้านไป
อ่ะอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ
โทรศัพท์บ้านครับ
โทรศัพท์บ้านค่ะ
ไม่ผมกำลังจะถามว่าถ้าตอบแล้วตอบผิด เสียคะแนนไหม
ตอบผิดก็ไปคำใบ้ต่อไป
อ่าโอเคอ่าโทรศัพท์บ้านก่อนเลยตามที่ลุงว่า
โทรศัพท์บ้านเป็นคำตอบที่ ผิดครับ อินเทอร์เน็ตบ้านเป็นคำตอบที่ ผิดครับ คำใบ้ที่สาม
ที่บ้านที่บ้านผมไม่ได้ใช้อย่างนี้ด้วย
อ่ะใบ้ให้มีสามพยางค์ครับเนี่ยคำตอบสามพยางค์
โทรศัพท์
อาจจะไม่รู้จักสิ่งนี้มีชื่อเรียกสามพยางค์
จานดาวเทียม
ทำไมอินเทอร์เน็ตไม่ใช่วะ
ไม่ใช่เราอินเทอร์เน็ตบ้านใช่ป่ะ
เออโทรศัพท์บ้าน มันต้องเกี่ยวอะไรกับโทรทัศน์โทรทัศน์อ่ะ
ศูนย์สอง
อืม
โทรเปล่าใช้โทรศัพท์บ้านโทร
เป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับพวกเนี้ย
อินเทอร์เน็ตปะเกี่ยว
เอออินเทอร์เน็ตเกี่ยวต้องมีเบอร์บ้านแต่ก่อนน่ะ ที โอ ที ก็เป็นอินเทอร์เน็ตปะ
เอ็ม ที วี อ่ะ
ก็เรามีเน็ตไปดู เอ็ม ที วี ไง
มันจะมีเขาไม่รู้ว่าเสาอากาศหรือโทรทัศน์
เออเสาอากาศ
ที โอ ที มันก็เสาอากาศแต่มันก็เครือข่ายจาก ยู บี ซี เอ็ม ที วี ไอ ที วี เนี่ยพวกนี้คือ channel ของทีวี
I don't know สามพยางค์ภาษาอังกฤษตรงคอนเซปต์ เนาะพี่ลุงเห็นด้วยไหมข้อนี้
ถ้างั้นเราไปที่เฉลยเลยไหม
ครับ
ไปต้องตอบแล้ว
ตอบ
โทรทัศน์
โทรทัศน์
เขาบอกว่าไม่ใช่ภาษาไทย
เท tele
โอเคเฉลยแล้วนะ
Telephone
อ่ะตอบ telephone เป็นคำตอบที่ เกือบถูกครับผิดก็คือ พี ซี ที นะครับโทรศัพท์บ้านไร้สายนั่นเองนะครับ รู้จักไหมครับ พี ซี ที
รู้จัก พี ซี ที แต่ไม่เคยใช้
นั่นแหละ ก็เป็นโทรศัพท์บ้านไร้สาย
พี ซี ทีมันมีแค่ในกรุงเทพป่ะ
ใช่ใช้ได้ในกรุงเทพ
เนี่ยบูลลี่เด็กต่างจังหวัดอีกแล้ว
พี ซี ที โทรศัพท์ใช้ดีมีมาตรฐาน โดย พี ซี ที เป็นโทรศัพท์บ้านที่ออกแบบให้ใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์มือถือ ก็คือสามารถพกโทรศัพท์เครื่องนี้ไปไหนมาไหนก็ได้ โดยใช้เบอร์โทรศัพท์บ้าน ศูนย์สอง ในการติดต่อ นอกจากโทรได้ครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะโทรติดไหมด้วยนะครับ ซึ่ง พี ซี ที ตอนนั้นก็กลายเป็นของยอดฮิตในยุคนั้นจากค่าบริการที่ถูกสุดๆ เพียงโทรครั้งละ สาม บาท แต่น่าเสียดายตรงที่ พี ซี ที เนี่ยจะสามารถใช้ได้เฉพาะแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นครับ
ลองตอบก่อนดูได้ ว่ามันคืออะไร
ขัน
โอเคขันเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
รู้อยู่แล้วครับ
ด็อกกี้เหรอ แต่เห็นหมาแล้วก็ท่าแต่มันไม่ใช่เลย